นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ นายสุพรรณนี่เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ของกำนัน แม่ชื่อนางชัน แต่ว่าสุพรรณเนี่ยเป็นคนมีสติปัญญาทึบ โง่รู้ไม่เท่าทันคนอื่นแล้วจิตใจก็อ่อนไหวง่าย แต่สุพรรณก็เป็นคนดีมีเพื่อนรักหลายคน ที่สนิทกันมากก็มีเจ้าเขียดกับเจ้านิยม เพื่อนๆก็เป็นคนดี ทั้งสามนี่อยากจะเป็นทหารแต่กลับจับได้ใบดำ มันก็สร้างความผิดหวังให้สุพรรณอย่างมากนั่งบนโอดครวญน้ำตาซึม บอกว่าอยากจะรับใช้ชาติก็กลับไม่ได้ไปอย่างที่คิด สุพรรณอยากจะสมัครเป็นทหาร นิยมก็บอกว่ามึงจะบ้าเหรอกูไม่เอาด้วยหรอกมึงคิดยังไงถึงอยากจะเป็นทหาร เขียดก็บอกว่าใช่ใครๆก็ไม่อยากเป็นน่ะ เป็นลมกันไปตั้งเยอะที่จับได้ใบแดง ขนาดพระเนี่ยยังหงายท้องทั้งจีวรเลย มีไม่กี่คนนะที่อยากจะเป็นทหาร ใครๆก็รู้มันจะต้องลำบาก สุพรรณก็บอกว่าเกิดเป็นลูกผู้ชายมันจะต้องรับใช้ชาติ แล้วอีกอย่างก็ต้องบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ กำนันก็บอกลูกชายบอกสุพรรณเอ้ย เอ็งไม่ได้เป็นทหารพ่อแม่ก็โล่งอกแล้วเอ็งจะเศร้าโศกไปทำไม ไปกลับไปบ้านไปฉลองกัน ไอ้เขียดไอ้นิยม เอ็งไปเชิญพ่อแม่พี่น้องของเอ็งไปด้วย ไปขึ้นรถกันไป นางชันก็โอบหลังลูกชายคนเดียวขึ้นรถ กำนันก็เป็นคนขับ มีบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเขียดกับนิยมนั่งไปด้วยเต็มท้ายรถกระบะทีเดียว กำนันน่ะเคยฝึกให้สุพรรณขับแต่สุพรรณน่ะเงอะเงอะงะงะตัดสินใจอะไรไม่ได้ กำนันก็เลยไม่ปล่อยให้สุพรรณขับรถกลัวจะไปชนกันตาย เย็นนั้นนางชันแล้วก็ญาติญาติของเขียดและนิยมก็ช่วยกันทำอาหารการกินกันอย่างสนุกสนาน กำนันก็ลงทุนซื้อเหล้าสีมาเลี้ยงมีแต่สุพรรณเท่านั้นที่ไม่กินเหล้า ข้าวก็กินไม่ลงกินได้นิดหน่อย ก็ไปนั่งกอดเข่าพิงฝาบ้าน มันทำให้นางชันก็พลอยเศร้าไปด้วยที่เห็นลูกชายเป็นแบบนั้น เขียดกับนิยมว่าเข้ามาปลอบ กำนันก็อ่อนใจกับความอ่อนไหวของลูกชาย ก็บอกมากินต่อเถอะปล่อยมันเถอะเดี๋ยววันสองวันมันก็ดีขึ้นเองแงะ สุพรรณรักสัตว์มีแมวตัวผู้ชื่อเจ้าถุงเงินอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีหมาตัวผู้อยู่สองตัว ชื่อเจ้ากี้กับเจ้าไมโล ตัวกำนันนี่จะไม่ชอบหมาแมวตัวเมียก็เลยมีแต่ตัวผู้ นอกจากไก่เท่านั้นที่กำนันชอบตัวเมียเพราะมันไข่ให้กินได้ แต่ก็มีเจ้าโต้งตัวหนึ่งมันเป็นไก่อูตัวใหญ่เป็นตัวที่สุพรรณเนี่ยรักมันมาก ตั้งชื่อมันว่าสุเทพทุกวันเนี่ยสุพรรณจะเป็นคนให้อาหาร แล้วก็อุ้มเจ้าสุเทพมาเล่นอย่างแสนรัก หน้าบ้านสุพรรณก็จะปลูกดอกไม้ต้นไม้ไว้สารพัด ถ้าต้นไหนเกิดเฉาตายสุพรรณก็จะเศร้าใจกินอะไรไม่ลงบ่นเสียดาย พ่อแม่ก็ได้แต่ปลอบใจว่าเออปลูกใหม่ก็ได้ก็แค่อีแค่ต้นไม้ สุพรรณก็ว่าเห็นมันมาตั้งหลายปีอยู่ๆมันก็มาตาย ก็ต้องทำใจกันหน่อยทุกคนก็คล้อยตาม กำนันเลี้ยงปลาสลิดขายหลายบ่อเวลาจับขายสุพรรณจะไม่ไปช่วยบอกมันบาป มีแต่เจ้าเขียดกับเจ้านิยมที่ช่วยเต็มที่ สุพรรณจะช่วยก็ตอนให้อาหารเท่านั้น พอถึงเวลาวิทย์บ่อจับปลาขายสุพรรณจะนั่งซึมเศร้าน้ำตาคลอ จนกำนันต้องบอกว่าไอ้ที่เรามีอยู่มีกินเนี่ยก็เพราะเลี้ยงปลาขาย ถ้าสุพรรณไม่สบายใจเดี๋ยวจะให้คนเขาเช่าแล้วจะบุกเบิกทำสวนมะนาว สุพรรณก็ดีใจบอกว่าจะช่วยทำสวนให้เต็มที่ เย็นวันนี้เขียดกับนิยมก็เดินมาคุยกับสุพรรณเหมือนกับทุกวันมานั่งเผามันปั้นข้าวจี่ปิ้งกินกัน เป็นของโปรดของสุพรรณเพราะสุพรรณไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล้ายานี่สุพรรณก็ไม่กิน ถึงเขียดกับนิยมจะกินแต่สุพรรณก็ไม่นึกอยาก ช่วงที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ก็เหลือบไปเห็นตะขาบตัวเท่านิ้วหัวแม่มือ คลานเข้าสุ่มไก่ที่สานไว้โปร่งๆ เป็นสุ่มของเจ้าสุเทพ นิยมก็รีบคว้าไม้จะตีตะขาบแต่ไม่ทัน มันเข้าไปกัดเจ้าสุเทพไก่มันส่งเสียงร้องลั่น พอเปิดสุ่ม นิยมกับเขียดก็ช่วยกันตีตะขาบจนตาย สุพรรณก็อุ้มไอ้เจ้าสุเทพที่ดิ้นพลาดพลาดสุพรรณก็เรียกพ่อให้พาไก่ไปหาหมอ มันโดนตะขาบกัด กำนันกับนางชันก็วิ่งมาดูที่ใต้ถุน กำนันก็บอกไม่มีหมอที่ไหนเขารักษามันได้หรอกเดี๋ยวมันก็ตาย สุพรรณร้องไห้โฮกอดไอ้เจ้าสุเทพที่ดิ้นรนอ่อนแรงลงทุกที โทษตัวเองว่ารักมันมากก็เลยแยกจากตัวอื่นมันถึงต้องตายลงแบบนี้ กำนันนางชันแล้วก็เพื่อนก็ต้องปลอบใจกันเป็นการใหญ่ เจ้าเขียดก็ขอว่า เดี๋ยวจะเอาเจ้าสุเทพไปต้มกินตัวมันอ้วนน่ากินทิ้งไว้ก็เปล่าประโยชน์ สุพรรณก็บอกกูให้มึงไปกินไม่ได้หรอกกูทำใจไม่ได้ กูจะฝังมันที่หลังบ้านเนี่ยพวกมึง ไปช่วยกูขุดหลุมเลยแม่หาผ้าขาวมาห่อมันหน่อยแม่ นางชันเห็นลูกเสียใจมากก็รีบหาผ้ามาให้ เขียดกับนิยมก็บอกแม่เสียดายเนื้อไก่นะสุพรรณก็บอกว่า ตัวไอ้สุเทพเนี่ยมันมีพิษตะขาบกินเข้าไปได้ยังไง นิยมก็บอกว่ากินได้ขนาดนกประหลอดมากินพุทราเอายาป้ายพุทราลูกที่มันเคยจิกกินมันก็จะมากินซ้ำกูก็แกงนกประหลอดทีเป็นสิบสิบตัวไม่เห็นตาย กูเอาแลนเน็ตเบื่อมันเป็นประจำถ้ามึงให้ไก่กูไปรับรองไอ้สุเทพนี่ได้บุญเยอะเลย กูกับไอ้เขียดจะสวดให้พรมันเอง สุพรรณก็บอกมึงขออย่างอื่นเถอะ ไอ้ตัวนี้กูรักมันมากพวกมึงนะยังคิดจะกินมันอีกกูให้ไม่ได้อะมึงจะโกรธกูก็โกรธไปเถอะ เขียดก็บอกว่ามึงหยุดร้องไห้เถอะพวกกูไม่ขอไปกินแล้วล่ะ กำนันกับเมียก็ได้แต่ถอนใจที่ลูกเป็นแบบนี้ ใจบุญนะเป็นเรื่องที่ดีแต่สุพรรณนะคิดมากเกินไป ขี้สงสารเกินไปจนทำให้ชีวิตมีแต่เรื่องเศร้าๆอยู่บ่อยครั้ง ทั้งที่มันไม่น่าจะเศร้าอะไรมากมาย ถ้าต้องเผชิญกับความสูญเสียที่มากกว่านี้นี่สุพรรณจะรับได้เหรอ สองผัวเมียก็ได้แต่ปรับทุกข์กันอยากจะให้ลูกมีจิตใจเข้มแข็งกว่านี้ สุพรรณก็เศร้าซึมเป็นเดือนยิ่งตอนตีสี่มีแต่เสียงไก่ตัวอื่นขันไม่ได้ยินเสียงห้าวๆของเจ้าสุเทพอีกเลย สุพรรณก็ร้องไห้ทุกครั้ง อีกหลายเดือนต่อมาในหน้าหนาววันหนึ่งเช้านั้นกำนันจ้างคนไถที่จะทำสวน เมื่อสุพรรณเอาข้าวให้หมาสองตัว ปรากฏว่าไอ้เจ้ากี้มันนอนตายตัวแข็ง สุพรรณถึงกับทรุดร้องเรียกพ่อกับแม่เสียงลั่นไปหมด พ่อแม่ตกใจรีบวิ่งมาดูคนที่เอารถไถมาเขาก็วิ่งมาดู มีอะไรอะลูกฮะ ไอ้กี้มันตายแล้วพ่อมันตายแล้วสุพรรณพูดไปก็ร้องไห้ไปโธ่เอ้ยนึกว่าอะไรตกใจกันหมด ก็ไอ้กี้มันแก่แล้วมันอยู่มาเป็นสิบปีมันก็หมดอายุขัยแล้วจะร้องไห้ฟูมฟายทำไม คนขับรถไถก็บอกว่าเอากระสอบมาใส่เดี๋ยวจะเอาไปฝังให้ สุพรรณก็ยังกอดไอ้กี้แน่นจนนางชันต้องบอกให้ปล่อยให้เขาเอาไปฝังเสีย แล้วตัวสุพรรณก็ไปอาบน้ำแล้วซักผ้าซะไม่รู้ว่าไอ้กี้มันป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะติดโรคมัน งานนี้เจ้าเขียดกับเจ้านิยมก็ต้องมานอนค้างเป็นเพื่อนคอยคุยให้คลายเศร้า นางชันก็พูดว่าพ่อกับแม่นะมีเองเพียงคนเดียวนะสุพรรณ เองต้องเข้มแข็งนะ แม่นะหวังจะฝากผีฝากไข้พ่อก็หวังแบบนี้ บนโลกนี้เองต้องเผชิญกับเรื่องเศร้าอีกเยอะไม่ว่าคนหรือสัตว์ เกิดมามันก็ต้องตายต้องดับสูญด้วยกันทั้งนั้น ดูไอ้เขียดกับไอ้นิยมสิ ไม่เห็นมันมีความทุกข์อะไรชีวิตมันจะมีแต่ความสุขเพราะมันไม่คิดมาก ถ้าเองทำใจได้ชีวิตก็จะมีความสุขนะสุพรรณ ไม่ว่าต้นไม้ใบหญ้ามันก็มีวันตายทั้งนั้นล่ะ การที่เองเป็นทุกข์แบบนี้พ่อแม่ก็พลอยทุกข์ไปด้วยเนี่ยมันบาปนะลูกนะ กำนันก็บอกว่าเอางี้นะเดี๋ยวพ่อจะหาฤกษ์ให้เองบวช เองจะอุทิศให้ไอ้สุเทพหรือไอ้กี้ก็ได้ ส่วนพ่อกับแม่เนี่ยเองจะอุทิศให้ทีหลังก็ได้เรื่องของเองกำนันพูดเหมือนกับประชดแกมตลก สุพรรณก็มีสีหน้าดีขึ้นเพราะตัวเองก็อยากจะบวชทดแทนคุณพ่อแม่อยู่แล้ว เมื่อความเศร้าคลายไปความหิวก็มาเยือนก็ชวนเพื่อนไปปั้นข้าวจี่กินกัน เพื่อนทั้งสองก็ตามใจช่วยกันก่อไฟ นับแต่วันนั้นสุพรรณก็ดูสดชื่นขึ้นมากพ่อแม่ก็สบายใจ จนถึงวันบวชพอปลงผมนาคเสร็จอาบน้ำแล้วกำลังจะเดินขึ้นบ้านไปแต่งชุดนาคเตรียมที่จะเข้าพิธีทำขวัญนาค แต่นาคสุพรรณกลับสะดุดเท้าตัวเองล้มหัวฟาดอ่างล้างเท้า โดยเฉพาะตรงหน้าผาก ปูดบวมแตกเป็นแผลไม่ใช่น้อย ทุกคนก็ตกใจรีบพาส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเลือดออกเยอะ นิยมเนี่ยรีบโดดขึ้นขับรถ กำนันกับเจ้าเขียดก็ประคองสุพรรณไว้นางชันเนี่ยร้องไห้โฮจะบวชยังไงลูกบาดเจ็บมีแผลขนาดนั้นก็ต้องยกเลิกงาน ข้าวของก็เลยแจกญาติแจกชาวบ้านแบ่งกันกิน จ่ายค่าทำขวัญนาคไปทั้งหมดหมอทำขวัญก็สงสารก็คืนเงินให้ครึ่งหนึ่ง สุพรรณไปฟื้นที่โรงพยาบาลพอรู้ว่าบวชไม่ได้พ่อแม่ต้องเสียเงินฟรีก็เสียใจ แต่ทั้งพ่อทั้งเพื่อนก็ปลอบใจพอได้กลับบ้านหมอก็นัดมาตัดไหม ช่วงนี้สุพรรณไม่พูดไม่จา ถึงพ่อกับแม่จะบอกว่าปีหน้าก็บวชใหม่ได้อย่าไปคิดมากเงินทองที่หมดไปมันเรื่องเล็ก เขียดกับนิยมเขาก็มาชวนคุยทุกเย็น แต่คืนนี้พอเพื่อนกลับไปสุพรรณก็เอากระจกมาส่องหน้า อีกสองวันจะตัดไหม กำนันมาเห็นก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเปิดดูนะรอตัดไหมก่อนแล้วค่อยเปิดแผล แต่สุพรรณก็กระชากผ้าปิดแผลออกก็เห็นว่าเย็บไม่น้อยกว่าเจ็ดแปดเข็ม เหมือนกับตะขาบตัวเล็กๆสุพรรณน้ำตาไหลรับไม่ได้กับใบหน้าที่จะต้องเป็นแผล สมัยนั้นเรื่องตกแต่งศัลยกรรมยังไม่ค่อยมีเหมือนสมัยนี้ สุพรรณก็บอกว่าพ่อทำไมบนโลกนี้มีแต่ความโหดร้ายมีแต่เรื่องน่าเศร้า หน้าผมก็ต้องเป็นแบบนี้และทำไมมันต้องเป็นแบบนี้กำนันก็บอกอย่าคิดมากเลยลูกเอ้ย ผู้ชายมีแผลเป็นแค่นี้มันเรื่องเล็ก สุพรรณก็เดินเข้าห้องนอนไป รุ่งเช้าแม่ไม่เห็นสุพรรณออกมานั่งข้างนอกเช่นทุกวันส่วนเจ้าแมวก็เดินวนอยู่หน้าห้องนางชันก็เรียกลูกให้ลุกมาแปรงฟันอาบน้ำจะได้กินข้าวเช้า พ่อกับแม่จะไปลงต้นกล้ามะนาวเพิ่ม แต่ก็เงียบนางชันก็เลยลองผลักประตูเข้าไป สุพรรณไม่เคยใส่กลอนอยู่แล้ว นางชันร้องลั่นหงายท้องตึง ภาพที่เห็นข้างหน้าก็คือสุพรรณผูกคอตายห้อยอยู่ก็คือในห้อง กำนันวิ่งมาดูแล้วรีบเอาเก้าอี้มาวางแก้เชือกมือไม้สั่นไปหมด ปรากฏว่าสุพรรณตายแล้วมีกระดาษเขียนไว้สั้นๆว่า ในโลกนี้มีแต่เรื่องเศร้าๆไม่อยากอยู่แล้ว ญาติญาติชาวบ้านเพื่อนสนิทรู้เรื่องก็รีบมาดู งานศพเต็มไปด้วยความโศกเศร้าจนหลวงตาต้องเทศปลอบใจ ว่าให้ปล่อยวางทุกคนย่อมมีกรรมเป็นของตัวเอง ไปคร่ำครวญกับสิ่งที่จากไปมันก็ไร้ประโยชน์ จงทำจิตทำใจให้สงบ การที่สุพรรณเกิดมาไม่มีความสุขอันนี้เป็นกรรมเก่าที่เคยก่อมา เจ้าเขียดกับนิยมนี้ไม่เคยลืมสุพรรณ แต่ก็ไม่ทำตัวให้ทุกข์แบบเพื่อนเขาก็ดำรงชีวิตอยู่อย่างปกติเรื่อยมา โดยที่ระลึกนึกถึงสุพรรณเพื่อนรักอยู่เสมอ ว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ไม่ควรจะทำตามอย่าง โลกนี้นะมีทั้งสุขทั้งทุกข์ ถ้าใจคิดแต่เรื่องทุกข์อยู่เสมอแล้วอ่ะมันจะมีความสุขมาจากไหนกันล่ะครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของคนขี้ขลาดเนี่ยต้องพูดถึงนายธนง เพราะว่านายธนงเป็นเด็กขี้กลัวกลัวนั่นกลัวนี่กลัวผีกลัวคน เสร็จแล้วก็ยังกลัวอะไรต่ออะไรอื่นๆอีก วันหนึ่งแกได้ยินว่าตำรวจมาจับนเวศคนตัวล่ำใหญ่บ้านอยู่ใกล้สะพานเอาตัวไป เขาหาว่าไปฆ่าคนบ้านหัวป่าตายนเวศก็บอกว่าไม่ได้ไปทำอะไรใครเลยเจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อเขามากันหลายคน คุมตัวนเวศไปลูกเมียร้องไห้กันกระจองงอแง แต่แล้วพอไปถึงกลางทางเดินกันไปเหนื่อยๆก็หยุดพักใต้ต้นไม้ก่อนให้ลมเย็นๆมันพัดผ่าน พอคลายเหนื่อยคลายร้อนเพราะว่าแสงแดดบ่ายกำลังร้อนแรงแผดเผาอยู่ พอนั่งลงได้สอบถามคุยกันก็เลยรู้ว่านาเวศน่ะไม่ใช่คนที่ไปก่อคดี แค่เป็นคนชื่อเหมือนกันเท่านั้น ก็ได้ปล่อยตัวนาเวศกลับบ้านนี่ก็คือคำเล่าขานของ น้าสัง รูปร่างผอมเกรง เป็นน้าเขยของคุณธนงที่ได้ไปคุยกับนาเวศมาแล้ว นาเวศเล่าให้ฟังอย่างหมดเปลือกทีเดียว คุณธนงก็ได้ยิน ก็เริ่มกลัวแล้วว่าถ้าใครชื่อเหมือนกับเราเนี่ยถ้ามีคนชื่อเหมือนกันกับผมแล้วไอ้หมอนั่นมัน เกิดไปทำผิดคิดร้ายฆ่าใครตายหรือว่าลักขโมยของเขา แล้วตำรวจเกิดนึกว่าเป็นผมก็ตายห่ากันเลยละอีงานเนี้ย นายธนงก็กระวนกระวายใจเพราะความหวั่นวิตกแต่ก็ไม่ได้บอกใครให้รู้คิดอยู่คนเดียว พลางนึกทบทวนว่าเคยได้ยินคนที่ชื่อเดียวกันกับตัวเองหรือเปล่า ไม่มีในหมู่บ้านไม่มีใครชื่อธนงเลย แต่ไปถามแม่ดีกว่าแม่คงจะรู้ดีกว่า แม่แม่ใครชื่อเหมือนผมบ้างไหมอะ อะไรนะ ชื่อนะแม่ชื่อผมเนี่ย มีใครชื่อเหมือนผมบ้างหรือเปล่าอ๋อนึกว่าอะไร ตอนนั้นแม่กำลังล้างหน้าล้างตากลับมาจากนอกทุ่งกำลังร้อน มีไหมแม่ มีสิ อยู่ไหนอะ นายธนงตกใจนะเริ่มกลัวแล้ว อยู่โน่นน่ะปากทางที่ถนนใหญ่โน่น ชื่อเหมือนกันเลยเหรอแม่ ก็เหมือนสิเขาเลี้ยงไก่อยู่ เลี้ยงไก่ แล้วเขาเป็นคนยังไงอะแม่อายุเท่าไหร่แล้ว อายุก็อ่อนกว่าแม่ และเป็นคนลักขโมยหรือเปล่าไม่เป็นหรอกเขาเป็นคนดี ทำมาหากินเลี้ยงไก่ให้มันไข่แล้วก็เก็บไข่ไปขายที่ตลาดโน่นได้วันหนึ่งหลายเงิน แล้วเขาจะไปฆ่าใครไหมแม่ เอ้าเขาจะไปฆ่าทำไมเล่าอยู่ดีๆทำมาหากิน เอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรมาซักสายใหญ่เลยมีอะไรเหรอ ไม่มีหรอกแม่ ธนงก็วิ่งตื้อหนีมาเสียเดี๋ยวแม่รู้ความลับที่หวาดกลัวอยู่ในใจ ก็ภาวนาว่าขออย่าให้คนเลี้ยงไก่ที่ปากทางเขาทำอะไรผิดเลย อ่า คุณธนงไม่อยากจะโดนตำรวจจับไปห่างพ่อห่างแม่นะเขาว่าต้องเอาไปขังในคุกด้วยมันน่ากลัวคุกเป็นยังไงก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเข้าไปในคุกแล้วต้องอยู่ในนั้นนานๆไปไหนไม่ได้ อยู่ในคุกนานมากเลยเขาถึงจะปล่อยออกมา แล้วต่อมา คุณธนงก็ค่อยๆลืมเรื่องนั้นไปเพราะว่ามันมีเรื่องใหม่โผล่เข้ามาอีก วันหนึ่งน้ำหมุยเพื่อนของแม่ตายซะแล้วอายุยังไม่เท่าไหร่เลยเขาพูดกันอย่างนั้น ว่าตายซะตั้งแต่อายุยังน้อยสูบยามวนด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นยาเส้น เขาเรียกยาตั้งเอามามวนจุดสูบพ่นควันปุ๋ยปุ๋ย แต่ปรากฏว่าตายแล้วที่โรงพยาบาลมะเร็งตับหรือว่ามะเร็งปอดอะไรสักอย่างที่เขาพูดเขาคุยกัน บ้านก็อยู่ไม่ห่างนักคนละฟากคลองแกเคยมาคุยกับแม่ที่บ้านซะด้วย ทีนี้ก็ทำให้คุณธนงเริ่มกลัว เอ๊ะนี่แกจะมาไหมเนี่ยเป็นผีแล้วแกเกิดอยากจะมาหาแม่หรือว่าลืมไปนึกว่าตัวเองยังไม่ตายแล้วเดินมาที่บ้านเราโอ้แย่เลยแย่แน่ แม่ไปฟังพระสวดพี่สาวก็ไปด้วยพ่อไม่ได้ไปเพราะไม่มีใครอยู่บ้านเป็นเพื่อน แม่บอกว่าพ่ออยู่บ้านก็แล้วกันไปสองคนก็พอแล้ว คุณธนงนี่กลัวหัวหดจริงๆแล้วหมามันก็รู้จริงๆค่ำคืนอันแสนวังเวง หมาก็หอนโหยหวนขึ้นมาเสียงพระสวดดังแว่วแว่วมา เขายังไม่ได้มีเครื่องไฟขยายเสียงเพราะว่าคืนแรกมันกระทันหัน เสียงพระสวดสดๆเลยก็ทำให้คุณธนงนึกไปเห็นภาพ ว่าน้ำหมุยนอนทอดร่างอยู่ในโลงผีให้พระนั่งพนมมือสวด แกจะนอนนิ่งๆแล้วกลิ่นศพก็คงจะโชยโอ้ยไม่ไหวแล้วยิ่งคิดยิ่งกลัว อยู่กับพ่อพ่อก็ไม่ค่อยพูดอะไรคุณธนงก็ยิ่งกลัวใหญ่อยากจะให้พ่อเล่าเรื่องอะไรที่มันสนุกสนุกให้ฟังบ้างก็ไม่ได้บอกพ่อ ตามธรรมดาแล้วพ่อเล่านิทานอีสปสนุกมากเรื่องลูกแกะกับหมาป่าเรื่องกบเลือกนาย มันสนุกจริงๆเทวดาส่งไอ้นั่นไอ้นี่มาให้ก็ไม่พอใจเลยส่งนกกระสามาจับกินซะเรียบ คุณธนงก็เลยได้แต่นั่งอยู่ข้างตะเกียงพ่อไปทางไหนก็เดินตามพ่อไปด้วยพ่อบอกให้นั่งรอ ก็ไม่นั่งให้อยู่กับตะเกียงก็ไม่ยอม พอแม่กลับมาถึงดีใจแม่กลับมาจะได้มีเพื่อนมีพี่สาวคนเยอะความกลัวก็ลดลง หลายคืนเชียวกว่าจะผ่านพ้นไปได้ เขาเผากันไปแล้วก็ยังกลัวอีกเขาพูดกันว่าคนตายแล้วเจ็ดวันก็จะกลับบ้าน อ่านี่มันบ้านเราไม่ใช่บ้านของคนตายนั่นก็จริงแต่ถ้าบังเอิญน้ำหมุยเดินหลงมานี่จะทำยังไงแวะมาหาแม่โอ้ยไม่อยากจะคิด นอนอยู่กับแม่ในมุ้งแม่ดับตะเกียงแล้วแต่พ่อยังไม่นอนมีแสงตะเกียงส่องมาจากเรือนอีกหลังที่พ่อนอนอยู่คนเดียว แม่ น้าหมุยจะมาบ้านเราไหมเนี่ยจะมาทำไมอ่ะฮะ ก็แกเป็นเพื่อนแม่ไม่มาหรอก เขาว่าเจ็ดวันแล้วจะมาไงแม่ เขามาบ้านเขาอะสิ แม่อย่าให้แกมานะไม่ต้องกลัวหรอกนอนซะเถอะ คุณธนงก็กลัวอย่างนี้อยู่เสมอ ถ้าได้ยินข่าวว่าใครตายก็จะกลัวผีไม่ว่าคนนั้นจะอยู่ห่างไกลบ้านเหนือบ้านใต้ก็กลัวไปทั้งนั้น แม่ก็มักจะบอกกับพวกพวกของแม่ว่าไอ้ลูกคนนี้มันตาขาวขี้กลัวใครเขาตายกันที่ไหนมันก็กลัวทั้งนั้นเนี่ย คุณธนงกลัวจริงๆความหวาดหวั่นนอนไม่หลับขับไม่อุ่นเลยทีเดียว ผีกับความตายนี่แหละแกกลัวจริงๆแกเคยกลัวขนาดที่ว่าไปเห็นเขาเผาศพกันที่วัด ระหว่างอยู่ที่โรงเรียนชั้นประถมราวๆป สอง ป สามนี่แหละ มองจากหน้าต่างห้องเรียนไปเห็นไฟลุกท่วมในเมรุ แล้วเขาจุดพลุกันบึ้มบึ้มบึ้มตะไลก็ร่อนขึ้นฟ้า เสียงดังแชดแชดแชดปล่อยควันขาวเป็นสายขึ้นไปสูง คุณธนงก็นึกว่านั่นศพจะร้อนไหมนะจะทนได้ยังไงเอานิ้วมือโดนเปลวไฟที่ตะเกียงหน่อยเดียวยังร้อนสะบัดเหยงยังเหยงแล้วนั่นนอนอยู่ในโลงหนีก็หนีไม่ได้ไม่ร้อนแย่เหรอ ตอนนั้นคุณธนงยังไม่รู้หรอกว่าคนตายเนี่ยไม่รู้สึกรู้สาอะไรอีกแล้ว แกกลัวอะไรต่ออะไรสารพัดอย่างไปหมดพอได้ยินว่าที่หมู่บ้านมีหมาเป็นบ้าแกก็ไม่กล้าลงไปใต้ถุนเลยอ่า อยู่แต่บนเรือน ถ้าลงไปแกก็จะระแวงมากเหลียวซ้ายแลขวาแล้วก็มองหาที่สูงสูงเพื่อปีนป่ายถ้าหากว่ามันโผล่มาแล้ววิ่งหนีขึ้นบันไดไม่ทัน อยู่มาวันหนึ่งได้ยินว่ามีหมาบ้าสีแดงหมาบ้านคนทางเหนือมันเป็นบ้าเขาร้องบอกกันให้ระวังนะหมาบ้ามีหมาบ้าตัวสีแดงๆเสียงมันไล่กัดหมาเกลียวกราวอยู่ไกลๆคุณธนงก็วิ่งขึ้นบันไดลนลานแทบจะพลัดหล่นแล้วมันก็เงียบไป บ่ายๆแกก็ไปนั่งเล่นที่ร้านหญ้าหน้าคอกควายเขาเกี่ยวหญ้ามัดเป็นฟ่อนๆมาพักไว้ที่นั่นเขาเรียกร้านหญ้า จู่ๆมันพรวดเข้ามาในบ้านกัดกับหมาที่บ้านเสียงดัง แม่กับพี่สาวอยู่บนเรือนกันหมดอ่าคุณธนงคนเดียวอยู่ที่ร้านหญ้าข้างล่าง แกเพ่นพรวดขึ้นไปอยู่บนเสากระทู้ไม้ไผ่ที่มีตาไม้ให้เหยียบ ตัวสั่นงันงกเหงื่อแตกพลากพลักพลัก พอหมาบ้าไปแล้วแกก็ลงไม่ได้ แม่กับพี่สาวออกมายืนดูที่หัวบันไดหัวเราะกันใหญ่ แต่ว่าแกร้องไห้แงแงกลัวตัวสั่นไปหมดเออเวรกรรมแท้ๆเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ